ต่อไปเชิญท่านอาดิลันนะครับ
ขอบคุณท่านประธานครับ ผมอดิลัน อาลีอิสเฮาะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดยะลาพรรคพลังประชารัฐ นะครับ ต่อญัตติด่วนนะครับที่ทุกญัตติที่ท่านสมาชิกได้นำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับ คือเป็นการพิจารณา ปัญหาการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 นะครับผมเชื่อโดยสุจริตนะครับว่า ทุกท่าน มีความหวังดีต่อบ้านเมือง การอภิปรายและการนำเสนอวันนี้เนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้คำข้อเสนอแนะ ข้อแนะนำ ข้อตำหนิติติง ก็เพื่อที่จะให้ผู้ที่มีหน้าที่ นำไป ทบทวนนำไปปรับปรุงแก้ไขวิธีปฏิบัติ เราเองในฐานะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร แม้จะไม่มีหน้าที่โดยตรงในภาคปฏิบัติในภาคสนาม ไม่ว่าจะเป็นแตกต่างกับไม่ว่าจะเป็นกับทางนายแพทย์หรือพยาบาลที่ทำหน้าที่อย่างเหน็ดเหนื่อย หรือผู้ว่าราชการจังหวัดนายอำเภอ นายกองค์การบริหารส่วน จังหวัดหรือท้องถิ่น เหล่านี้เป็นผู้ที่ต้อง รับหน้ากับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา เป็นปีตั้งแต่ปี 2563 นะครับแต่ผมเชื่อว่า ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นเราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เวลาเรากลับลงพื้นที่เราก็ได้รับฟังปัญหา เราไปได้ยินข้อเรียกร้องข้อร้องเรียนความต้องการของ ทุกภาคส่วนแล้วเราก็กลับมาทำหน้าที่ในสภาแห่งนี้บอกกล่าวพูดคุยนำเสนอต่อฝ่ายบริหารเพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไข วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวาระนะครับที่มีโอกาสได้ พูดคุยและเชื่อว่า นอกจากจะมีข้อเสนอแนะที่ออกโดยสภาผู้แทนราษฎรไปถึงฝ่ายบริหารแล้ววันนี้เวลานี้ขณะนี้ เชื่อว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลเองสบคเอง ก็มีผู้ที่ทำหน้าที่รับฟังบันทึก ข้อเสนอแนะข้อคิดเห็น ข้อท้วงติงของ เราในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขนะครับ ผมเองขออนุญาตแลกเปลี่ยนนำเสนอสภาพปัญหาที่เราได้พบและจะพยายามไม่ให้ซ้ำกับ ท่านที่ได้นำเสนอมาแล้วตลอดระยะเวลาที่มีการอภิปรายมานะครับสองประเด็นใหญ่ๆนะครับที่อยากจะ นำเสนออีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเคยนำเสนอในการให้สัมภาษณ์กับทางสถานีโทรทัศน์ ของรัฐสภานะครับเรื่องของการจัดการงบประมาณ ที่เขาเรียกว่างบยับยั้ง เป็นเงินค่าใช้จ่ายเงินจ่ายทดลองราชการเชิงป้องกันหรือยับยั้งภัยพิบัติกรณีฉุกเฉิน ซึ่ง รัฐบาลเองได้พยายามปรับปรุงแนวทางปฏิบัติในการให้มีความรวดเร็วในการที่ ฝ่ายปฏิบัติในพื้นที่สามารถจะเบิกจ่ายได้ใช้ได้ นะครับปัจจุบันนี้ ได้ทราบนะครับว่า ทางกระทรวงมหาดไทยได้อนุมัติงบไว้จังหวัดละ50 ล้านบาทสำหรับการใช้จ่ายในงบยับยั้งนี้ ใกล้หมดส่งต่อส่งรายงานส่งข้อมูลมาเพื่อจะขอเบิกต่อจากกรมบัญชีกลางแต่ยังมีติดขัดอีกนิดนึงครับกรมบัญชีกลางต้องพิจารณาอนุมัติ นะครับด้วยความรวดเร็วนะครับเพราะพื้นที่รอไม่ได้ เชื่อว่าในอดีตปีที่แล้วเราพยายามที่จะ ประกาศภัยพิบัติทั้งหมดทั่วประเทศคราวเดียวเพื่อจะให้มีความรวดเร็วในการใช้จ่ายในการให้ความช่วยเหลือกับพี่น้องประชาชนอย่างทั่วถึงรวดเร็ว แต่ก็เจอปัญหานะครับเหล่านี้คือสภาพปัญหาที่เราได้ยินมาและอยากจะให้นำไปพิจารณาปรับปรุงอีกประเด็นหนึ่งนะครับเป็นกรณีข้อร้องเรียนจากนักศึกษาที่ไปเรียนต่างประเทศนะครับร้องเรียนมาทางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชายแดนภาคใต้ นะครับว่าเดิมทีเดียวนักศึกษาหรือผู้ที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ นะครับกลับเข้ามาเข้าอยู่ในพื้นที่สวนสถานกักกันของรัฐบาลของรัฐที่จัดให้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายแต่นับตั้งแต่วันที่1กรกฎาคม ปี 2564 นี้ศบคปรับปรุงระเบียบใหม่ คนที่กลับมา ต้องเข้าไปอยู่ในสถานที่กักกันทางเลือก AQ ซึ่งจะต้องหาเงินจ่ายเองนักศึกษาเป็นผู้ที่ไปศึกษาไม่ได้ไปเป็นผู้ไปประกอบอาชีพฉะนั้นปัญหาอุปสรรคก็คือไม่สามารถจะซื้อตั๋วได้เพราะเมื่อจะไปซื้อตั๋วเดินทางกลับ ก็ต้องมีหนังสือยืนยันว่าสามารถขอรับรองว่าสามารถจะกลับเข้ามาแล้วมีสถานที่พัก ที่กักตัวจากรัฐบาลเหล่านี้คือสภาพปัญหาและ นักศึกษาเหล่านี้นะครับจากประเทศอินโดนีเซียที่ร้องเรียนมายังสสจังหวัดชายแดนภาคใต้ จะจบการศึกษาในเดือนปลายเดือนกรกฎานี้แล้ว และสิ้นเดือนสิงหานี้วีซ่าจะขาด เขาจะอยู่ในประเทศที่เขาไปเรียนหนังสือไม่ได้ แต่เขาจะกลับก็ไม่ได้เพราะไม่มีเงินจะไปยืนยันว่าตัวเองกลับมาแล้วมีสถานที่กักตัวตามที่ศบคกำหนดไว้ นะครับเมื่อสักครู่นี้ก่อนได้อภิปรายผมได้โทรไปปรึกษากับทางที่สายด่วน 111 ก็ยังยืนยันว่า ไม่สามารถมีช่องว่างที่จะให้ดำเนินการให้คนเหล่านี้กลับมาโดยที่ได้รับข้อยกเว้น ไม่ต้องจัดหาสถานที่กักได้ด้วยตัวเอง แต่ผมไปดูในข่าวนะครับท่านนายแพทย์ทวีสิน ได้มีข้อยกระบุไว้ว่า กลุ่มคนไทยที่อยู่ต่างประเทศ และต้องกลับมาแต่ไม่มีกำลังในการจ่ายเป็นกลุ่มเปราะบางภาครัฐจะจัดหา OQ ให้ มันยังมีข้อย้อนแย้งกันอยู่เหล่านี้เป็นสิ่งที่ผมอยากจะฝากกับฝ่ายบริหารต้องให้เกิดความชัดเจนและประชาสัมพันธ์ให้กับนักศึกษาทั่ว ของคนไทยที่อยู่ทั่วโลกที่ต้องจำเป็นต้องเดินทางกลับ แต่มีปัญหาอุปสรรคในระเบียบข้อบังคับข้อกำหนดของศบคอย่างที่ผมได้นำเรียนเมื่อสักครู่นี้นี่คือปัญหาที่คิดว่าเป็นปัญหาที่จำเป็นจะต้องแก้ปัญหาให้โดยด่วนให้กับพี่น้องประชาชนนะครับท้ายสุดนี้นะครับขอให้กำลังใจกับทุกภาคส่วนที่ทำหน้าที่ ช่วยเหลือแก้ไข เรื่องโรคระบาดโควิด -19 นี้ เราเองในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะทำหน้าที่เติมเต็มและให้ความช่วยเหลือในฐานะที่เราเป็นผู้แทนของท่านขอบพระคุณครับ